ได้สวยงามเต็มไปด้วยพี่น้องประชาชนทั้งคนลำปางและชาวต่างจังหวัดที่ตั้งใจมาเข้าดาวที่จังหวัดลำปางของเราในปีนี้ด้วยนะ
อ่าถาม คนแรกชื่ออะไรนะ
อิสึ
คะ
ครับนี่ก็คือ
รินะ
อิสึลีนะหรือ
ในส่วนของงานลำปาง Midnight Magic มหัศจรรย์คืนข้ามปี ซึ่งเป็นโครงการจัดงานเฉลิมฉลองเทศกาลปีใหม่
อิสึลีนะหรือลีนะ โอเคคนคนที่สอง
นครลำปางประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
คนที่สอง
นั่นเองนะครับโดยการนำของ
ลาติน
ลาตินคนที่สองลาติน
ท่านดรนิมิตจิวสันติการนายกเทศมนตรีนครลำปางนะ
คนที่สาม
คนที่สาม
ครับพร้อมคณะผู้บริหารนะครับท่าน
เจเจ
เจเจ
ประธานสภารวมถึง
เจ
เจเจ
ท่านสมาชิกสภาทุกท่านเลยและก็ผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับ
คนที่สี่
มอบของขวัญชิ้นใหญ่ให้กับพี่
นีน่า
นีน่า
น้อง ชาวลำปางของเราที่มารวมตัวกันที่
นีน่า คนที่ห้า
หน้าเฟยจาน
นี่ครับ
ใช่แล้วนะคะต้องบอกว่าตอนนี้เหลือแค่สี่นาทีนะคะ
คนที่ห้า คนที่ห้า
ผ่านไปนาทีนี้คือยาวนานมาก
คนที่ห้า ฟ้าใส
ครับ
ตอนนี้นะคะสี่นาที
ฟ้าใส
จะได้ถ่ายรูปกันสวยๆเราอยากจะให้ทุกท่านนะคะได้บันทึกภาพได้เตรียมพร้อมเพราะว่าหลายคนบอ
ฟ้าใสคนที่หกอ่ะ
ครับ
กว่าถ้าเรานับถอยหลังปุ๊บเนี่ยเตรียมกล้องไม่ทันเตรียม
คานิ้ง อืมคานิ้ง
อ่า
ตัวไม่ทันหลายคนก็ตื่นเต้นด้วย
ไปไปฝั่งนู้นอีกแป๊บไป
ใช
ด้วยนะคะที่
่
ยกทางไกลกันเอาทางไกลก่อน
จะก้าวสู่ศักราชใหม่เพราะฉะนั้นตอนนี้
แป๊บเดียวไปไปฝั่งนู้น
เรามีเวลาให้ทุกท่านเตรียม
คนที่เจ็ด
โอ้ยไปเลยเดินไปเลยเนี่ยด้านหน้าโล่งอยู่ไปไป
โทรศัพท์มือถือของท่านให้พร้อมพลุจะขึ้นทางฝั่งซ้ายมือของท่านนะคะจะมาจากฝั่งนี้นะคะซ้ายมือของทุกท่านขวามือของดิฉันนะเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ
จะได้เตรียมกล้องหันไปให้
อันนี้อะไรนะชื่ออะไรนะ
อ่าใน
ถูกมุมด้ว
ฮะ
เวลาสำคัญ
ยนะ
นานา
อย่าลืมครับบุตรหลานของ
นานา
จ้ะ
ท่านด้วยนะครับบุตรหลานของท่านที่มากับท่านอย่าลืมนะครับ
นานา อันนี้คนต่อไปชื่ออะไร
ค่ะ
เดี๋ยวเรานับถอยหลัง
ออม
มองลงข้างล่างเอ้าหายไปไหน
ออม
อ่านะ
ออม
เออเน้นย้ำอีกนิดนึงนะครับแล้ว
ก็
คนที่สาม
ก็ด้านหลังครับเรื่องของไฟ
ฮะ
ฮะ
อย่าเหยียบนะครับไฟ
ฮะ
สามเลย
ด้านหลังนะครับหลัง
ฮะ
คนที่สาม
สุดเลยนะครับที่วางกับพื้นอย่าเหยียบไฟ
ชื่ออะไร
ลูกเกด
นะครับขอความร่วมมือนิดนึงครับ
ลูกเกดลูกเกด
ลูกเกด
ค่ะตอนนี้สามนาทีแล้วนะคะ
ลูกเกดโอเค คนที่สี่
อีกสามนาทีครับ
คนที่สี่
รู้สึกตื่นเต้นจังเลยตื่นเต้น
จีน่า
ฮะ
ที่จะได้เข้าดาวไปกับทุกๆท่านใน
จีน่า
จี
วันนี้
จี
จีน
นะคะที่เราจะก้าวเข้าสู่ศักราชใหม่พร้อมๆ
จีนหน้าอ๋อ จีนหน้าจีนหน้า
จีน่า
กันตอนนี้สามนาทีที่พวกเรา
จีนหน้าโอเค
ก็
จะเข้าสู่ปีใหม่
แล้วก็ คนต่อไปคนที่ห้า
เริ่มต้นวันใหม่วันดีๆของทุกคน
จริงจริง
จริงจริง
ที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นนั่นเองนะ
อ๋อจริงจริง
ใช่นะครับ
คะ
คนที่หก
สิ่งที่ไม่ดีก็ทิ้งไว้ในปี
คนที่หก
สองพันห้าร้อยหกสิบหก
คนที่หก ฮะ
นะครับเดี๋ยวเรา
แซม
แชมพูอ๋อแชมพู
ก้าวเข้าสู่หกสิบเจ็ด นะครับปีแห่งโชค
คนไหนคนลำปาง
ปีแห่งโชคลาภของทุกท่าน
สุดท้ายไงแชมพูไง
อ๋อแชมพูคนลำปาง
นะครับ
ตื่นเต้น
อ่
แชมพู
เนาะตอนนี้
า
ลำปาง
สามนาทีเหมือนสามปีเลย
รู้สึกว่าสามนาทีเหมือนนานมากเลยจริงๆเนี่ยถ้าเล่นกันแป๊บเดียวนี่คือสามนาทีหมดแล้ว
อ่า
รู้สึกยืนรอ
อีกสองนาทีครับ
อ่า สองนาที
พร้อมไหมครับเราพร้อมไหม
โอ้โห
ขอเสียงข้างหลังหน่อยครับพร้อมไหมครับ
อ๋อ
ยังไม่ตื่นฮะยังไม่ตื่น
ขอให้เป็นวันดีๆสำหรับทุก
อ่า
ขอให้เป็นวันดีๆปีดีๆของทุกคนด้วยอีกไม่กี่นาทีเราก็จะเข้าสู่ปีใหม่แล้วนะคะ
ครับ
ตอนนี้นะคะโอ้โหหลังจากนี้นะเราขอเราขอเตรียมกันก่อนเนาะเดี๋ยวถ้าหากว่าเรานับถอยหลังห้า
ดูใกล้ๆกัน
สี่ สาม สอง หนึ่งนะคะทุกท่านที่อยู่ข้างล่างสวัสดีปีใหม่ดังๆพร้อมกันเลยนะคะโอเคไหมคะเราตกลงกันก่อนนะ
อ่า เนาะตกลงกันนะครับ
ถ้าเราบอกว่าห้า สี่ สาม สอง หนึ่งปุ๊บผู้บริหารเปิดกล่องปุ๊บพวกเราข้างล่างพูดดังๆเลยนะคะสวัสดีปีใหม่พร้อมๆกันเลยนะอ่า
อ่า อ่าเดี๋ยวนาฬิกาเราจะขึ้นที่ แอล อี ดี ด้านหลังนะครับบนเวที
ค่ะ ตอน นี้
นะครับเราจะ
ลุ้นระทึก
เขาดาวพร้อมๆกันอีก
โอ้ โหห้า
ห้าสิบห้าวินาที
โอ้ยตื่นเต้นจังเลย เดี๋ยวเรานับถอยหลังผู้บริหารยกกล่องขึ้นเลยนะคะ ท่านผู้บริหารทุกท่านช่วยกันยกกล่องขึ้นเลย
อ่า
ตอนนี้นะคะ อย่าลืมที่เราเตรียมกันนะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง สวัสดีปีใหม่ดัง ๆ นะคะ
อีกสี่สิบวินาทีครับ
โอ้ยตื่นเต้น ตื่นเต้นจังเลยอ่าผู้บริหารช่วยกันยกนะคะ
อ๋อ
เราจะนับตอนนี้ สามสิบ
สามสิบวินาทีครับ
วินาทีสุดท้ายโอ้
เราจะไปพร้อมๆกันนะครับ
เราจะไปพร้อมๆกันนะคะ เราจะเริ่มนับจาก สิบ นะ นับพร้อมๆกันนะคะทุกคน ปีใหม่กำลังจะเข้ามา Please together we will count down to a new day.
เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง
ว้าวว้าว
โอ้โห สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับ
สวัสดีปีใหม่ทุกท่านค่ะ Happy New Year โอ้โห
นี่คืองานลำปาง Midnight Magic มหัศจรรย์คืนข้ามปีนะครับในงานเฉลิมฉลองเทศกาลปีใหม่นครลำปางประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองนะครับซึ่งจัดโดยเทศบาลนครลำปางนั่นเองครับ
ขอให้ทุกท่านมีความสุขในวันปีใหม่ต้อนรับสู่นาทีแรกของวันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ
โอ้โห
งามมาก
ยิ่งใหญ่อลังการมากเลยนะครับ วันนี้พุ่งกว่าร้อยนัดนะครับ สิบนาทีน่าจะไม่หมดนะฮะวันนี้
โอ้ยรัวๆค่ะยาวๆเลยสิบนาที
โอ้ โห จัดเต็มเลยนะ
ต้องขอขอบพระคุณผู้บริหารของเทศบาลนครลำปางทุกๆท่านนะคะแล้วก็น้องๆ
สวัสดีปีใหม่ครับ
เดี๋ยวยืนดูพลุแล้วก็ถ่ายรูปด้วยกันก่อนวันนี้น้องๆสดใสมากเลย
เดี๋ยวต้องถ่ายรูปกับพี่ๆก่อนนะครับ
อ่าพี่ๆใช่ไหม
พี่ครับพี่วันนี้ขออนุญาตเรียกพี่นะครับ
งามมาก
โอ้โห ร้อยนัดครับยังไม่หมดครับ
ยังไม่หมดค่ะ
นี่
ยังไม่ถึงห้าสิบเลยนะคะตอนนี้ โอ้โหรัวๆขอบคุณค่ะ
เราบันทึกภาพถ่ายภาพถ่ายวิดีโอไว้แล้วลงโซเชียลทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ
ว้า
โอ้โห
วสวยมากๆเลยค่ะโอ้โหรู้วันนี้สวยงาม
โอ้โหหมดแล้วนะครับเสียงปรบมือดังๆให้กับผู้บริหารเทศบาลนครลำปาง
เย้ สวัสดีปีใหม่นะคะทุกทุกท่าน
สวัสดีปีใหม่ครับเดินทางกลับบ้านด้วยความสวัสดิภาพพรุ่งนี้เราเจอกันนะครับ
สุขสันต์ อ่าสุขสันต์วันปีใหม่สวัสดีปีใหม่ทุกทุกท่านขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ใครจะเอาไปให้น้องเมื่อกี้